สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูนงในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการละลายของสารในน้ำค่ะ ในชั่วโมงเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารไปแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับชั่วโมงเรียนนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการละลายของสารในน้ำนะคะ การละลายของสารในน้ำเนี่ยนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ก็คือสามารถผันกลับคืนได้นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะทราบความหมายไหมคะว่าการละลายของสารนั้นคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบเราไปหาคำตอบพร้อมกันดีกว่าค่ะ การละลายของสารนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมกัน แล้วสารที่ผสมสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะ การละลายของสารนั้นจะประกอบไปด้วยตัวทำละลาย ผสมกับตัวละลาย จะได้สารละลายค่ะ ตัวทำละลายนะคะ ก็จะมีปริมาณสารที่มากกว่า ส่วนตัวละลายจะมีปริมาณสารน้อยกว่า และสารละลายนะคะ ก็คือสารที่เกิดจากการละลายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสารละลายน้ำเชื่อมนะคะ ในน้ำเชื่อมนั้นก็จะประกอบไปด้วยน้ำนะคะ ที่เป็นตัวทำละลาย ผสมกับน้ำตาลที่เป็นตัวละลายค่ะ สารที่ได้ก็คือสารละลายนะคะ ที่เรียกว่าน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าการละลายเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมก็คือให้นักเรียนสังเกตและอธิบายการละลายนะคะ วิธีทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอตอน การละลายเป็นอย่างไร แล้วบันทึกผลการสังเกตและสรุปกิจกรรมค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอน การละลายเป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมนี้เราจะสังเกตลักษณะของสารที่เกิดจากการนำสารมาผสมกัน โดยนำแป้งมัน น้ำตาลทราย การบูร ยาแก้ไอ และน้ำมันพืชมาผสมกับน้ำ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสาร ขั้นแรก ตวงแป้งมัน น้ำตาลทราย การบูร อย่างละ 2 ช้อน ใช้กระบอกฉีดยา ดูดยาแก้ไอและน้ำมันพืช อย่างละ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในแก้วพลาสติกอย่างละ 1 ชนิด เติมน้ำปริมาณเท่าๆกันลงในแก้วแต่ละใบ แล้วคนด้วยแท่งแก้วคนสาร ตั้งทิ้งไว้ 2 นาที สังเกตลักษณะของสารแต่ละชนิด แล้วบันทึกผล
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากคลิปวิดีโอนั้นนะคะ สิ่งที่เราสังเกตนะคะ เราจะมาช่วยกันบันทึกลงในตารางบันทึกลักษณะของสารกันนะคะ มาดูอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแป้งมันกับน้ำนะคะ ลักษณะของสารที่เราเห็นก็คือ เป็น ของเหลวสีขาวขุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็มีผงแป้งมันที่ก้นภาชนะนะคะ ลักษณะของเนื้อสารก็จะเป็นสารเนื้อผสมค่ะ อย่างที่สองก็คือน้ำตาลทรายกับน้ำนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือได้ของเหลวใสนะคะ ไม่มีสีนะคะ เนื้อสารก็จะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ อย่างที่สามก็คือการบูรกับน้ำนะคะ สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ เกล็ดการบูรนะคะ จะลอยอยู่ในน้ำนะคะ ลักษณะของสารก็คือจะเป็นสารเนื้อผสมนะคะ อย่างที่สี่ก็คือยาแก้ไอกับน้ำนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือจะได้ของเหลวสีน้ำตาลนะคะ ลักษณะเนื้อสารก็จะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ อย่างที่ห้าก็คือนะคะ น้ำมันพืชกับน้ำ สิ่งที่เห็นก็คือนะคะ ของเหลวแยกตัวออกเป็น2ชั้นนะคะ น้ำมันพืชจะอยู่ข้างบนส่วนน้ำจะอยู่ข้างล่างนะคะ ลักษณะเนื้อสารก็เป็นสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ หมายเหตุนะคะ ยาแก้ไอบางชนิดนะคะ เมื่อผสมกับน้ำนะคะ จะไม่เกิดการละลาย เพราะสารบางชนิดเป็นสารแขวนลอยหรือตกตะกอนนั่นเองค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ สารที่ผสมกับน้ำแล้วรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำได้แก่น้ำตาลทรายและยาแก้ไอ ส่วนสารที่ผสมกับน้ำแล้วไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ และแยกส่วนได้แก่แป้งมัน การบูรและน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ ความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือ สารบางชนิดนะคะ รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำได้ โดยไม่เกิดสารใหม่ เรียกว่าเกิดการละลาย สารที่ได้ก็คือสารละลายนั่นเองค่ะ ส่วนสารบางชนิดไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ เรียกว่าไม่เกิดการละลาย และสารที่ได้เป็นสารเนื้อผสมค่ะ จากคำถามที่คุณครูถามนักเรียนไปนะคะ สารมีความสามารถในการละลายได้เท่ากันหรือไม่ เด็กๆทราบคำตอบหรือยังคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนก็จะได้คำตอบเหมือนกับคุณครูเลยนะคะ นั่นก็คือ มีความสามารถในการละลายไม่เท่ากันค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้นะคะ นักเรียน 1. ชนิดของตัวทำละลาย 2. ชนิดของตัวถูกละลาย 3. ความดัน ในกรณีที่ตัวถูกละลายมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ถ้าความดันเพิ่มขึ้นนะคะ จะละลายได้ดีมากขึ้นค่ะ